ส่วนอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่มีความคืบหน้าน่าสนใจ แล้วก็มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์นั่นคือ บริษัทเสริมภาเสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชน
ครับ
นะครับที่มีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยเฉพาะการเข้าลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าขยะชุมชน สอง โครงการกำลังการผลิตติดตั้งนะครับโครงการละ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์นะครับ
ครับ
เอ่อเป็นการออกมาเปิดเผยนะครับจากทางด้านบริษัทเสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า SSP นะครับได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับถึงการอนุมัติของคณะกรรมการบริษัทนะครับที่อนุมัติการลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าขยะชุมชน ของอบต.เมืองคงจังหวัดนครราชสีมากำลังการผลิตติดตั้ง เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์
ครับ
มีมูลค่าการลงทุนในโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทครับคุณสุภชัย
อืม
บริษัทเนี่ยจะเข้าไปลงทุนในสัดส่วนไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าการลงทุน
ครับ
และเข้ามาลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าขยะชุมชนของเทศบาลตำบลบ้านซ้องเนี่ยในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
กำลังการผลิตติดตั้ง เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์เช่นเดียวกันมีมูลค่าการลงทุนในโครงการนี้ สองพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
อืมฮึ
โดยบริษัทจะเข้าไปลงทุนในสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ามูลค่าการลงทุน นั่นหมายความว่าในโครงการแรกที่
ครับ
อบต.เมืองคงเนี่ย
ครับ
เสริมสร้างเนี่ยคือไปลงทุนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนใหญ่คือจะเป็นของเสริมสร้างเกือบทั้งหมด
ใช่แล้ว
ในงบประมาณ สองพัน กว่าล้านแต่ที่ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย
ครับ อือฮึ
เสริมสร้างเนี่ยลงทุนครึ่งหนึ่ง
อืม
คือ ห้า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่านะ
ของมูลค่าโครงการ
อ่า ก็คิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็ลอง อ่า หารดูนะครับ
ครับ
ก็เป็นโรงไฟฟ้าขยะน่าสนใจฮะ เมื่อสักครู่นวรัตน์นี่เขาโรงกำจัดขยะที่ แถวแถวอ่อนนุชไง ของกทมนะฮะอ่า
อ่า ครับ
นี่ก็ อ่า อันนั้นก็เกี่ยวข้องกับการกำจัดขยะ แต่อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าขยะ
อ่าถูกต้อง
ที่ทั้ง อ่า ที่จังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวของสุราษฎร์ธานีอ่า
สุราษฎร์ธานี
ก็สองแห่งตรงนี้ก็น่าสนใจฮะ หลายคนบอกโอ้มูลค่าต้องสาม เอ่อ ต้อง สี่พัน กว่าล้านบาท ไอ้ตรงนี้แล้วก็เสริมสร้างถ้าดูตามสัดส่วนก็คิดเป็นของเสริมสร้างเนี่ย ถ้าตามสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยก็ประมาณสักสอง สามพันกว่าล้านนะ
ถูกต้อง
ถ้า สามพัน กว่าล้านเนี่ยผมก็ไปดูงบการเงินของเสริมสร้าง ปรากฏว่าณสิ้นไตรมาสสามของปีที่ผ่านมานะ กระแสเงินสดและเทียบเท่ารายการ เอ่อ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดของตัวของเสริมสร้างเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท
โอ้โห
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้า สามพัน กว่าล้านเนี่ยสบายๆอันนี้
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เอา เอาแค่เงินสดนะ
ครับ
ไม่รวมที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินในแง่ของการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้มาตัวนี้สบายๆมือเลย
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือไปดูอีกอันหนึ่งที่เอ๊ะ เอาแล้วแล้วหนี้สิน เอ่อ ที่จะต้องชำระภายในหนึ่งปี ปรากฏว่ามีอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาท แต่อย่าลืมนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยเสริมสร้างเขาเพิ่งชำระหุ้นกู้ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วอะฮะ
ใช่ครับ
เอ่อ ไปสดๆร้อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้หนี้ระหว่างปีเนี่ยเหลือน้อยมากเลย
อืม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 
เอาง่ายๆคือแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องของของการชำระหนี้ในช่วงของปีนี้ แล้วก็แสเงินสดแบบนี้ในการก่อสร้างก็น่าสนใจนะครับสำหรับโรงไฟฟ้าขยะอย่าลืมนะครับว่าขยะเนี่ยมันเผาได้ตลอดเนี่ย
ครับ อืม
มีมีขยะเมื่อไหร่เขาก็เผาได้เมื่อนั้นนะครับขนาดก็ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์นั่นเองนะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าของ
นะฮะ
บริษัทเสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า SSP
อืม
นะครับ ที่มีความคืบหน้าไปดูราคาหุ้นเช้านี้ของเสริมสร้างนิดนึง
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณสุภชัยเช้าวันนี้โอ้โหราคาเสริมสร้าง
อ่า ก็ถือว่าตอบรับอยู่นะก็คือจริงๆอ่ะราคาเสริมสร้างเนี่ยก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะ
เขามามาเรื่อยๆนะ
อ่ามาอย่างต่อเนื่องก็คือค่อยๆมาน่ะคือไม่ได้แบบหวือหวาขึ้นนะคือค่อยๆปรับฐานขึ้นมีย่อลงมาบ้างว่าขึ้นไปแล้วก็
โอ้โห แต่ก็ขึ้นอย่างมั่นคงใช้คำนี้
อ่าคืออาจจะมีขายระหว่างทางบ้างแต่อย่างน้อยเนี่ยพอขายปุ๊บมันขึ้นต่ออย่างอย่างตอนนี้ถ้าดูในช่วง
อืม
สองสาม วันที่ผ่านมาก็ดูอาจจะมีการย่อตัวลงบ้างแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาขึ้นมาจากระดับประมาณสักเนี่ยฮะหกเจ็ดบาทเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยแปดบาทกว่าละก็น่าสนใจนะเสริมสร้างนะ
นะครับเออถือว่าเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าอีกหนึ่งตัว
อืม อ่า
ที่หลายคนก็ถามไถ่เข้ามา
ครับ
ถึงความคืบหน้าในการดำเนินงานต่างๆและปีนี้น่าจะเป็นปีของโรงไฟฟ้าหลายๆบริษัท
อืม
นะครับที่จะเห็นผลตอบแทนกำไรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืมใช่ ครับ อ่าแล้วก็โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเนี่ยเห็นไหมโรงไฟฟ้าขยะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวก็จะมีอีกหลายโครงการนะผมว่าน่าสนใจ
หลายๆหลายๆอบตหลายๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาจะทำโมเดลลักษณะนี้ครับ
อืมอืม
ในการจะมีโรงไฟฟ้าในพื้นที่ของชุมชน
อ่าแล้วก็ครับ
นะครับเพราะต่อไปเนี่ยมันจะมีการคิดคำนวณในเรื่องของตัว
ครับ อือหือ
คาร์บอนเครดิต
อ่าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
อ่าถูกต้อง
อ่าแล้วก็เสริมสร้างนอกเหนือจากเรื่องนี้นะมันมีอีกเรื่องนะ
ครับ
นอกเหนือจากโรงไฟฟ้าพลังงานขยะสองโครงการนี้นะฮะมันมีเมื่อวานเนี่ยทางบอร์ดเองก็อนุมัติให้เข้าศึกษาความเป็นไปได้การลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานลมในมณฑลผิงตงที่ไต้หวัน
อื ม
กำลังการผลิตติดตั้งนะครับสามสิบแปดเมกะวัตต์นะครับ
ครับ
หนึ่งโครงการนะครับและอีกหนึ่งโครงการเนี่ยในจังหวัดบาโกประเทศฟิลิปปินส์อันนี้ที่ไต้หวันเนี่ยประมาณสามสิบแปดเอาสรุปประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์หนึ่งร้อยห้าสิบเมกะวัตต์นะอันนี้ก็เดี๋ยวจับตาดูฮะเพราะว่าบอร์ดเนี่ยอนุมัติให้เข้าศึกษาความเป็นไปได้ก่อน
อืมอืม ครับ
อ่ายังไม่ได้ใส่เงินลงทุนนะฮะลองดูความเป็นไปได้แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะมีความชัดเจนว่าอ้าวสามสิบแปดเมกที่ไต้หวันโอเคไหม
อ่า
อ่าแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเมกะวัตต์ที่ฟิลิปปินส์โอเคไหมถ้าโอเคแล้วมีการตัดสินใจการลงทุนอันนี้ผมว่ามันก็เป็นการสร้างพอร์ตโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเพิ่มได้อีกทางหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
นะครับ